สวัสดีทุกคนนะครับ ผมศิลปินใหม่ครับนนทนนท์ครับ สวัสดีครับ ดีใจมากเลยนะครับ ได้ออกมาจากบรรยากาศการซ้อมคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองบ้างนะครับ เป็นไงกันบ้างยังไหวอยู่หรือเปล่า ได้ข่าวว่าพวกคุณนี่เจอไปหลายศิลปินแล้วนะ สองสำหรับผมคือหลายนะครับ เพราะไม่ใช่แค่วงเดียวนะครับ เมื่อกี้นี่คุณเจอน้องปัน เปิดมาด้วยน้องปันเลยนักกล้ามแห่งวงการเพลงนะครับ ชอบมากชอบมากเป็นยังไงบ้างเมากล้ามกันหรือเปล่า เอะอะเขาเช็ดเหงื่อเช็ดตาตลอดเวลา ทีมงานก็ไม่รู้จักหาผ้าเช็ดเหงื่ออะไรให้น้องเช็ดเอาเสื้อตัวเองเช็ดตลอดเวลาเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ นอกเหนือจากนี้เรามีพี่ๆแทททูด้วย แล้วก็ตอนนี้นี่อีกอย่างหนึ่งท้ายสุดนะครับด้วยความที่วงของผมเนี่ยเล่นดึกไม่ได้นะครับ เพราะว่าทางบ้านไม่ให้นอนดึกนะครับ เราก็เลยได้นำตัวฝรั่งภูแลนะครับ มาเล่นปิดในวันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วย เดี๋ยวเนี่ยคุณเล่นกับผมเนี่ย ถนอมแรงไว้ให้เขาเพราะเขาเตรียมมุกมาเยอะมาก วันนี้นี่เตรียมจะตลกเลยแล้วคุณยังงงฝรั่งภูแลคืออะไรนะครับ ให้นึกถึงรถสปอร์ตที่เป็นท้ายคูเป้นะครับ คันเล็กๆนะครับ เป็นฝรั่งประมาณนั้นนะครับ ถ้าซูมใกล้เราจะดูเขาตัวใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเจอเขาได้แน่นอนแน่นอนนะครับ วันนี้ยังไหวกันอยู่หรือเปล่า นี่คือคอนเสิร์ตที่โซเอากันไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ตัวผมเนี่ยมีหลายเพลงมากที่อยากจะเล่น เพราะนั้นหลังจากนี้ผมจะพูดน้อยมาก ขออภัยด้วยที่ใครตั้งใจจะมาฟังผมพูดนะครับ เรามีศิลปินอื่นด้วยนะครับ มันไม่ใช่งานเดี่ยวเราเองนะครับ เพราะนั้น กติกาอยู่ผมง่ายมาก ร้องได้ร้องตาม ถ้าร้องไม่ได้ พยายามนะครับ การดูคอนเสิร์ตเป็นการสื่อสารสองทาง แล้วก็หวังว่าทุกคนจะร้องไปด้วยกันกับพวกเราถ้างั้นเราเริ่มอุ่นเครื่องกันด้วยเพลงหนึ่งไหม โอเค ผมเล่นเพลงนี้ก็ได้ ไม่รู้นานเท่าไรจำไม่ได้นะที่ฉันต้องเป็นอยู่อย่างคนที่แอบรักต่อให้ฉันให้ทั้งร้อยมันก็น้อยไปคนที่รอคนที่คอยได้แต่น้อยใจถึงฉันจะทำอะไรทุกอย่างได้มากสักแค่ไหนไม่ มีสักครั้งที่คล้ายว่าเธอจะหวั่นไหวคนไม่รักคือไม่รักเราต้องเข้าใจ คนคนนั้นไม่ใช่ฉันจะให้ทำยังไงถึงฉันไม่ได้ต้องการจะไปแต่ยังไงก็คงจะต้องลา ฉันให้คำตอบมาจากสายตา ด้วยกันคงยอมจำนนกับคนไม่มีใจ ยอมจำลาแม้ว่ารักสักเท่าไร ไม่จำเป็นว่าฉันรักแค่ไหน แค่เธอไม่ได้รักก็แค่นั้นยอมจำใจให้คำว่าลาก่อนใจจะไม่ยอมรับว่าเธอนั้นต้องไป แต่ความจริงฉันนั้นไม่ใช่ แค่บอกเธอไว้เธอไม่รักกัน ตามคุณด้วยกันก็คงต้องยอมจำนน ยอมจำลาแม้ว่ารักสักเท่าไร ไม่จำเป็นว่าฉันรักแค่ไหน แค่เธอไม่ได้รักก็แค่นั้นยอมจำใจให้คำว่าลาก่อนใจจะไม่ยอมรับว่าเธอนั้นต้องไป แต่ความจริงฉันนั้นไม่ใช่ แค่บอกเธอไว้เธอไม่รัก กัน